ในเวลากลับบ้านนะพี่น้องมาแล้วก็กลับ คำค่อยแล้วครับสี่โมงกว่าแล้ว เสียงฟ้าห้องงึมหำหำนะครับสงสัยฝนที่ตกกันมื้อแรกนี่ แดดเปรียงๆพี่น้องเอ้ยแดดส่องหาง เขาหักย่าง เตรียมกลับบ้านแล้วพี่น้อง แต่วันคำค่อยละ ย่างเลี้ยงแถวหากินน้ำ ก่อนเข้าบ้านต้องกินน้ำซะก่อน เด็กๆสำลีสัตว์ดับน้ำกรด อู้นงัวข้วยข้วย ผู้ฟังนั่น ข้วยก็หลายครับอยู่นี่ งัวทั้งข้วยปนเปื้อกันครับ มีขี่ ขี่งัวนี่ขี่ข้วยครับนี่ เป็นปุ่น เป็นปุ๋ยใส่หน้าพร้อม ลามใส่หน้าหน้านี่ว่าเป็นดีดีดีครับเขาจะได้งามครับ กล้วยกับย่างงัวกับย่าง เวลาเข้าบ้านสำลีสัดดำเข้าบ้านแล้ว เวลาแล้วสี่โมงกว่าแล้ว เราไปกินน้ำนะอีนี่ก็ได้ยืนเฮ็ดยังไปอยู่ หากินน้ำน้ำหมู กินน้ำยิ้มก็ลุกเข้าบ้าน จิมมี่เอ้ยจิมมี่ผู้สาวเข้าบ้านแล้ว จิมมี่ ไปไป เร็ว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  ย่างย่องคือเถอะ ฮะ โอ้ยเบื่อหวานแหน บ่ขั้นบ่ เฮ้ย ไปไปไปย่าง